ขณะนี้ฉันอยู่ในแผนที่ช่องเขา และแน่นอนพวกเรากำลังมุ่งหน้าไปยังโรงงานเล็ก ในการบุกโรงงานเล็กนั้นความฉับไวนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญการเข้ายึดพื้นที่ได้ก่อนจะทำให้เราได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เป็นอย่างมาก เพราะว่าโรงงานเล็กนั้นเป็นที่ที่เราผู้เล่นจะมุ่งหน้ากันมาเป็นอันดับแรกๆหลังจากที่เกิดเลยทีเดียว เฮ้ย เอ้า <laughs> เพื่อนหงายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ถึงแม้ว่าเราจะใช้ความว่องไวในการเคลื่อนที่มาที่นี่เร็วขนาดไหน แต่ก็ยังไม่ไวเท่ากับปาร์ตี้ที่เกิดบริเวณใกล้ๆทางสามแยกด้านล่างของค่าย อาร์ วี แน่นอนว่าเขาสามารถเข้ามาที่นี่ได้อย่างไวกว่าพวกเราหลายเท่านัก และอย่างที่พวกนายเห็นศัตรูข้างในนั้นทำการตั้งรับพวกเราอย่างดี เอาล่ะ แล้วฉันจะสาธิตวิธีการเข้าทำในกรณีที่ศัตรูตั้งรับ ก่อนอื่นเราต้องรวบรวมสติแล้วก็เช็คให้ดีก่อนว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เอื้อ เอาเอาไว้ให้เป็นหน้าที่เพื่อนแล้วกัน เฮ้ย